ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หนึ่งถึงสาม รุ่นในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุด Yamaha Motor ยุโรปได้มีการเปิดโครงการ Switch On เมื่อวันที่ สาม มีนาคม โดยทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ไฟฟ้า สองบวกหนึ่ง รุ่น และจักรยานไฟฟ้าอีก สาม รุ่น รวมเป็นทั้งหมด หก รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้า อี ศูนย์ หนึ่ง สกูตเตอร์ไฟฟ้า Neo และสกูตเตอร์ไฟฟ้าผสมจักรยานไฟฟ้า บี ศูนย์ หนึ่ง ส่วนจักรยานไฟฟ้าอีก สาม รุ่นก็ประกอบไปด้วยเสือภูเขา ทัวริง และก็ขับขี่ในเมือง สำหรับ อี ศูนย์ หนึ่ง คันนี้มันถูกพัฒนามาจากต้นแบบก็คือ อี ศูนย์ หนึ่ง ที่เปิดตัวไปในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า ให้กำลังเทียบเท่ากับสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สิบห้า แรงม้า Yamaha ประกาศอย่างชัดเจนครับว่า อี ศูนย์ หนึ่ง จะยังไม่วางขายในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ เน้นการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชน ที่สนใจในการเช่ายืมไปใช้งาน ดังนั้นใครหลายคนที่คาดหวังอยากเห็น อี ศูนย์ หนึ่ง เปิดราคาและก็เปิดขายให้ได้ใช้กันนั้น ต้องรออีกสัก สอง ปีครับ รุ่นที่สองที่เพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ก็คือรุ่น Neo ซึ่งเจ้า Neo คันนี้เปิดราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ยูโรต่อ สามสิบหกจุดสี่สามแปด บาทครับ โดยเจ้า Neo คันนี้มันคือสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเทียบเท่ากับสกูตเตอร์ ห้าสิบ ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด สามจุดสี่ พี เอส ที่ สี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร ที่ ห้าสิบ รอบต่อนาที คุณผู้ชมฟังแล้วอาจต้องแปลกใจ แรงบิดมหาศาลมากครับ แต่รอบเพียงแค่ ห้าสิบ รอบต่อนาทีเท่านั้น ใครที่สนใจรถไฟฟ้าจะทราบดีครับว่า แรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นออกมาเต็มร้อย เพียงแค่ ห้าสิบ รอบต่อนาทีเท่านั้นเอง ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามกฎหมายในยุโรปครับ ก็จะเห็นว่าความเร็วของมันนั้นทำได้เพียงแค่การใช้งานในเขตเมือง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบจุดสี่ โวลต์ สิบเก้าจุดสอง แอมป์ชั่วโมง หนึ่ง ก้อน และมีช่องสำรองอีกหนึ่งก้อนไว้ซื้อเพิ่มใส่ได้ ระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็คือ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ถ้าขี่ในโหมดประหยัด Eco จะได้ สามสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร น้ำหนักแบตเตอรี่อยู่ที่ แปด กิโลกรัม ถ้าชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมง ถ้าชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลกรัม ถือว่าเบามากนะครับ เบากว่ารถครอบครัวบังลมด้วยซ้ำไป อัตราเร่งดี รวดเร็ว เงียบ ตำแหน่งท่านั่งก็เหมือนสกูตเตอร์ทั่วๆไปครับ ทุกคนขับขี่ได้ มีแอปพลิเคชัน My Life ของ Yamaha เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ จอเรือนไมล์เป็นแบบ แอล ซี ดี ให้ความหรูหรา อ่านง่ายๆครับ พร้อมกุญแจ smart key และก็ไฟ แอล อี ดี เต็มรูปแบบก็คือทั้งไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย แอล อี ดี รอบคัน มีไฟวงแหวน ดี อาร์ แอล สีขาวทั้งสองข้าง ให้ความโดดเด่นและสวยงาม โดยมีแรงบันดาลใจมาจากรุ่นของ Neo ในอดีต กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งความจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร สามารถเก็บหมวกน็อกได้หนึ่งใบ แต่ถ้ามีการใส่แบตเตอรี่สำรองอีกหนึ่งก้อนเข้าไปแล้ว พื้นที่จะไม่พอใส่หมวกกันน็อกครับ คุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าเจ้า Neo คันนี้ออกแบบมอเตอร์ไฟฟ้า ฝังไว้ที่ดุมล้อด้านหลัง ก็คือเป็นแบบ hub motor นั่นเอง ไม่ต้องใช้เฟืองเกียร์หรือสายพานช่วยในการขับเคลื่อน การทำงานจึงราบลื่นเงียบเป็นพิเศษครับ นอกจากนี้แล้ว Yamaha ยังมีการติดตั้งกล่อง วาย ไอ พี ยู หรือ Yamaha Integrated Power Unit ช่วยในการขับเคลื่อนควบคุมการทำงานของรถไฟฟ้าคันนี้ หลายคนฟังสเปคไปแล้วอาจบ่นในใจครับว่าทำไมกำลังแรงม้าต่ำ ความเร็วสูงสุดทำได้เพียงแค่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเป็นคนไทยไม่เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้า Neo คันนี้ออกแบบมาเพื่อเจาะตลาดในยุโรปเป็นหลักครับ เน้นการขับขี่ในเขตเมืองใช้งานง่ายๆ ขี่ได้ทุกคนทุกวัย ส่วนเจ้า อี ศูนย์ หนึ่ง ที่มีกำลังแรงม้าสูงกว่า มีความเร็วที่สูงกว่า เทียบเท่ากับสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นั้น Yamaha เองก็บอกแล้วครับว่า จะยังไม่วางขายแต่อย่างใด เน้นความร่วมมือให้เช่ากับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ต้องรออย่างน้อย สอง ปีข้างหน้าครับ ส่วนเจ้า บี ศูนย์ หนึ่ง นั้น มันคือรถไฟฟ้าที่ออกแบบมาผสมผสานกัน ระหว่างสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้า เตรียมแผนผลิตในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันถูกออกแบบมาให้มีสเปคที่เหมือนกันหรือว่าคล้ายกับตัว Neo วิ่งได้เพียง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับของยุโรป มาถึงตรงนี้ผมมีความคาดหวังครับว่า Yamaha เมืองไทยของเราในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นั้น น่าจะมีการนำรถไฟฟ้า อย่างน้อย หนึ่ง รุ่น จาก สาม รุ่นที่มีการเปิดตัวในยุโรปไป มาโชว์ตัวที่เมืองไทยของเรา หรือถ้าโชคดีอาจจะนำเข้ามาโชว์ สอง รุ่น หรือทั้งหมด สาม รุ่นเลยก็ได้ ประกอบไปด้วย อี ศูนย์ หนึ่ง Neo และ บี ศูนย์ หนึ่ง เพื่อโชว์ความก้าวล้ำนำหน้าทางเทคโนโลยีของ Yamaha ในระดับโลกให้คนไทยได้สัมผัสกัน ส่วนจะมาจริงหรือไม่ หรือว่ามากี่รุ่น ติดตามข่าวคราว เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ